Mm. I've been working on myself. I really try my best to change, but sometimes even love will fade. Right? Maybe we should stay in bed. Pretend that everything's the same. Just a little play pretend. Right? But baby, we're changing. We can't really help it. We might just enjoy it now. We said forever, forever means nothing if we don't give it all we got. We can cry when it's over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 .
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเลก้าและอมยิ้มทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เลก้าอยู่กับน้องแชมป์ค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้กลับมาถ่ายกับอมยิ้มทิพย์เราอีกครั้งหนึ่ง
เออชิลแล้วตอนนี้ชิลแล้วเออเหมือนกลับมาบ้านอีกครั้งนะไม่ไม่ได้แบบไม่ได้มานานแล้วนะ
อ่า อ่าฮะ ใช่
ใช่ไหม
ด้วยความที่งานเยอะไงคิวไม่ได้ไง
อ๋อเปล่าค่ะไปทำหน้า
<laughs> อ๋อนี่คือเคล็ดลับความสวยใช่ไหม
ใช่พักพักทริปไปทำหน้าเอ่อ
อาก็เลยสวย คือจะบอกว่าทุกครั้งที่จัดคือหน้าไม่เคยซ้ำเลย
หน้าไม่เหมือนเดิมเลยสักครั้ง
อ่าฮะใช่ก็คือแบบว่ารูปไม่ซ้ำไงได้แชมป์คนใหม่ตลอดเวลาอะไรประมาณนั้น
จริงใช่หน้าเดิมๆเดี๋ยวพี่เขาเบื่อ
ไม่เคยเบื่อเลย
ใช่ปะ <laughs>
<laughs> จริงไม่เคยเบื่อน้องเลยก็คือยังอยากจัดทริปอยู่เรื่อยๆจัดอยู่ตลอดตลอดอะไรประมาณนั้น
เย้ ขอบคุณนะคะ
อ่าค่ะ แล้ววันนี้เราถ่ายกันทั้งหมดสามเซตด้วยกันแชมป์ชอบชอบเซตไหนบ้างที่สุด <laughs> ลิ้นพันกัน
หนูชอบเซตแรกค่ะชุดสีดำนั่นเองเพราะว่าพี่ๆตากล้องก็บอกว่าชุดสวย
อือหือ อ่า
ใช่แล้วแบบจะบอกว่าไปขุดมาเลยนะเออ
ไปขุดมาเลย
คือเมื่อวานอะหาชุดที่จะมาถ่ายแล้วแบบเฮ้ยไปเจอเฮ้ยชุดนี้สวยจังทำไมไม่เคยใส่เอามาใส่เลยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ถ้าไม่ใช่ชิปเราก็คือชุดนั้นก็คือจะไม่ได้ใส่แล้วนะซื้อ
ใช่คือ
ซื้อมาคือยังไม่ได้แกะเลยป้ายยังอยู่อะไรอย่างนั้นอ่า
ใช่ใช่ใช่ จริงคือแบบเสื้อผ้าที่จะได้ใช้ก็คือเนี่ยทริปพี่ลิกานี่แหละ
ใช่ดีใจค่ะ <laughs> ใช่เซตนั้นคือสวยมากแล้วคือแบบว่าน้องผิวดีไงพอใส่สีดำแล้วแบบมันผ่องมากอะไรอย่างเงี้ยแสงดีด้วย
เย้ ดีปา
ใช
คุ้ม่กับการที่ไปทำ
ใช่แล้วคุ้มมากก็รอดูรูปของน้องที่เพจอมยิ้มทิพย์ของเราได้เลยนะคะอ่ะ
เย้ใช่แล้ว
แล้วตอนนี้เป็นยังไงทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็มีงานถ่ายแบบเป็นหลักเลยค่ะแล้วก็มีพริตตี้บ้างค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเน้นถ่ายแบบมากกว่า
อือหือ อ่าถ้าใครอยากมาเจอน้องก็เนี่ยมาลงทริปของเรานะคะก็จะได้เจอน้องแน่นอนน่ารักสดใส
ใช่ มากันเยอะ
ถ่ายไปกล้องคือแบบเมมเต็มแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ๆเออเนี่ย พี่ลิก้าถ่ายเมมเต็มไปแล้ว
ใช่ เต็มไปแล้วหนึ่ง อีกคนนึงก็คือแบตหมดอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วนอกจากทริปน้องแชมป์นะคะ เราก็ยังมีทริปสาวๆสวยๆอีกเยอะมากเลยนะคะ ใครอยากมาถ่ายรูปกับเราก็เข้าไปดูในเพจอมยิ้มทริปของเราเนี่ยได้เลยนะคะ รับรองว่ามีทริปสาวๆสวยๆอย่างนี้เยอะแน่นอนค่ะ
เย่ฝากพี่ๆกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Predictions, they always see through them. That's why I am rich. Though I got no money, no, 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 I am rich. Isn't it funny, though, though, though?